สวัสดีนะครับเพื่อนๆกับตาโอเดกา rtg อี พี ที่ แปดสิบห้า ยังอยู่ในช่วงเทศกาล Ultimate Birthday Team สอง นะ วันนี้ก็เป็นคิวในการลุย FUT Champ Final แล้ว แต่ที่ผมโผล่มาหน้าตรงนี้เพราะผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าวันนี้มี mini release มานะครับสำหรับการ Ultimate Birthday Team สอง เหมือนที่ว่าเลยนะ คือวันอาทิตย์ก็จะมีฮุโก้ซันเชสนะครับมา สอง เวอร์ชันมีลาสัน มีเฮอร์เกอร์เบิร์กคาเซมิโร่ skill ห้า weak ห้าสัตว์เก้าสิบเอ็ด นะครับ มีมาเรส แล้วก็มีลาลินกับราชิตูเต้ แล้วก็ฟอสเบิร์กจากอาร์เบไลป์ซิกที่ตอนนี้ไปอยู่กับทีมเรดบูลซาวบวกหรือเปล่านั่นน่ะนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ แต่ผมก็ยังคิดว่าขนาด mini release มันยังมาตัวไม่ค่อยตึงเลย ผมมารอพวกเอโต้ฟานเพอร์ซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่มานะครับ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลุย FUT Champ การรวมถึงทำ เอส บี ซี เปิดแพ็ค loop กันเหมือนเดิมด้วยนะ โอเคครับทุกคนนะพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของ อี พี นี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ วันนี้ก็มี Daily Login มานะครับให้ทำก็อย่าลืมเข้ามาทำกันนะ แปดสิบสี่คูณห้ายังอยู่แน่นอน เดี๋ยวนี้เราจะเปิดกัน ที่แรกกับผมตั้งใจว่าผมจะทำซักกิน่าตัวนี้ตั้งใจว่าจะทำนะเอามาเล่นแบ็กซ้ายเดี๋ยวลองดูก่อนว่าการ์ดพอไหมถ้าการ์ดพอผมอาจจะ อยากทำไปเล่นเหมือนกันนะ ถ้าพอนะ แต่ว่าวันนี้มันมีอันนี้มา แปดสิบเจ็ด Encore Hero พี พี ทำได้ สอง ครั้ง มันจะเป็น พี พี น่าจะเป็น หนึ่ง ใน สาม นะ หนึ่ง ใน สาม พี พี จะมี ยู ซี แอล Hero กับ Fantasy Hero เท่านั้นจะตัดตัว base ทิ้งหมดเลยนะครับ ก็มีตัว ดีแน่นอนนะครับ ในนี้นะทำครั้งหนึ่งก็ใช้ สาม squad เลยประมาณเกือบเกือบสามแสนเลยนะ สองแสนปลายๆก็ แปด หก แปด เจ็ด สอง อัน ถ้าเพื่อนคนไหนเพิ่งมาเล่นนะผมว่าลองเปิดดูก็ได้นะลุ้นแจ็คพอตใหญ่ เออถ้ามันออกแบบยาย่าตูเล่ลูซิโอมาโอ้โหลั่นเลยอะเพื่อนๆ มีอีกอย่างหนึ่งจอร์จี้ฮาจีนะครับเพื่อนๆกองกลางตัวรุกทีมชาติโรมาเนียนั่นเอง ตัวนี้ skill ห้า weak ห้า high medium ขาซ้ายนะครับ เมื่อก่อนน่าจะเป็น สี่ ห้า แหละตัวเนี้ยแล้ว boost skill move มาเป็น ห้า ไปเลย มี finesse shot ทองกับ dead ball ทองนะครับ ซี เอ็ม ซี เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ ตำแหน่งให้ดีที่สุดต้องเล่นกองกลางตัวรุกตำแหน่งเดียวเลยนะ เล่นปีกอาจจะไม่ไหวนะครับ ก็เป็นกลางรุกแบบ playmaker เลยเพื่อนๆ ก็ได้ boost มาค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองทำตัว loan ไปลองกันก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาค่าทำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ อ่าเนี่ยดูก่อนนะ ประมาณ ห้าแสน coin เลยนะครับสำหรับราคาค่าทำของ ฮาจี ก็ใกล้ๆกับโกมองเลยนะ <laughs> ผมทำโกมองดีกว่า แต่ถ้าขาดกลางรุกดีๆสักตัวก็ลองเลือกตัวนี้เป็นทางเลือกก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ทำตัว loan ไปลองกันก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งใช่ วันนี้ผมจะต้องได้เบยรินแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะรีบเลยเหลือ ห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ผมว่าผมเข้าไปเตะประมาณตาสองตาผมก็น่าจะได้แล้วนะ เออใช่เข้าไปเล่นตาหนึ่งก็ได้เบยรินแล้ว ใช่ วันนี้จะได้เอาเบยรินไปเล่นด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหพิเศษจริงๆนะเนี่ยวันนี้ ใช่ในที่สุดก็เวลถึงสักที ห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี เองอะน่าทำฮีโร่สักซองหนึ่งนะก่อนไปเล่นนะ อยากรู้เลยเพราะว่าน่าจะมีคนอยากดูกันอยู่แหละว่าแบบมันดีไม่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมต้องลองเจ็บให้ซะหน่อยแหละ อ่ะแปดสิบสี่คูณห้าคือไอฮีโร่นะมันก็มีแบ็กซ้ายที่ดีหลายตัวมันมีลิซาลิซูกับบอมอ่ะคือได้ใครมาเราก็เอาไปใช้ได้ไม่ต้องทำซากิน่าด้วย ถูกปะ ผมคิดอย่างนี้ผมคิดถูกปะ เออมีทั้งเจ๊บอมตัวม่วงแล้วก็ลิซาตัวม่วงอีกอะทำแม่งให้หมดไปเลยไหมล่ะสามสี่ร้อย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อย่าไปทำเยอะอย่าไปทำเยอะเก็บการ์ดไว้มั่งเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็ double อีกนะแปดสี่คูณห้าออกท้องทุกอันเลยนะครับ rate ก็ไม่ค่อยสูง อู้แปดสิบแปด birthday สักตัวหนึ่งนะเพื่อน come on ไป มาแล้ว เอ้ยเอสลี่แมนไนส์ จริงๆ โอ้ทำเลยก็ได้ฮีโร่อะทำทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหาใหม่ก็ได้การ์ดอ่ะใช่ป่ะทุกคนมันต้องมีการสูญเสียอะไรบ้างบางอย่างเพื่อแลกบางสิ่งบางอย่างมาเสมอได้ squad แรก let's go ส่ง squad ที่สองนะครับเสีย มุเซล่ากับเนซ่าไปด้วยนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาตัวเก่าผมเปลี่ยนเลยเพราะว่าผมจะไปเอาตัวใหม่เปลี่ยนคู่ไปเลยเพราะเดี๋ยวจะเอาตัวใหม่แล้ว ไม่เป็นไรส่งไปเลยโอ้โหนี่เป็นการถ่ายเลือดนะเนี่ยถ่ายเลือดนะเนี่ย <laughs> สุดท้ายและท้ายสุดเฮ้ยผมส่งเจ๊บอมกับสกอตไปอ่ะ ถ้าเจ๊บอมมึงกลับมามึงก็เอาตัวม่วงกลับมาถ้าเอาตัวแปดเก้ากลับมามึงไม่ต้องมาเอาตัวม่วงมาเลยถ้าตัวม่วงผมเอาสกอตสุดท้ายนะครับส่งไปเลยเรียบร้อยมาเปิดกันนะครับกับ เอส บี ซี แปดสิบเจ็ด Encore Hero พี พี ที่โคตรแพงเลยปกติฮีโร่มันไม่เคยแพงขนาดนี้นะ นี่มันแพงจริงเพราะมันใส่แฟนตาซีมาให้นี่แหละลุ้นรางวัลใหญ่ได้ลูซิโอดาซินวาเฟเรล่ายายาตูเล่ แน่นอนอยู่แล้วนะครับอยู่ในนี้แต่จีโนล่าไม่มีนะไม่มีการ triple threat มีแต่ตัวม่วงกับน้ำเงินเลยอย่างเดียวสาม สอง หนึ่งกดเองนี่แหละไม่ให้ใครกดเท่านั้นดวงตัวเองดีกว่าพวกโมเดลแล้วตัวเนี้ยไป ม่วงม่วงมา ถ้าเป็นแฟนตาซีมันจะม่วงม่วงนะ ไอ้นาดินไม่ <laughs> ม่วงม่วงไม่ใช่ฟ้าฟ้าเอ้ย เฮ้ย ตอนเทศ ใครรู้บ้างว่าตัวอะไร Let's go Intercept กับจิ้งจอกอะนะ กอปานี <laughs> Yes เอลคาปิตัน โอ้โห ดีมาก คุ้มจริงๆ แป้งคอมพานี อี พี แปดสิบห้า สอง trade มาคือยิ้มได้เลย เพราะมันมีแต่ตัวดีๆสอง trade อะในฮีโร่อะ แทบไม่โอกาสแตกยากมาก ถ้าว่าจิ้งจอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่เออถ้าจิ้งจอกมันจะมีมาคิซิโอ มีกอมปานี แล้วก็มีลูซิโอแค่นั้นเอง โอกาสก็คือหลุบไปทางไหนก็ไม่ก็ไม่รอดนะถ้าจิ้งจอกโผล่ว้าว ตัวนี้สัตว์เก้าสิบสองเลยนะเนี่ย ตัวเก่าที่ผมมีอยู่อ่ะ ผมมีอยู่แล้วนะกอมปานีอ่ะ แต่ตัวนี้ดีกว่าตัวนั้นเยอะเลยอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะกอมปานีเดี๋ยวรอเบเยรินมาสมทบอีกคนนึงจบ ทีมเราอัปเกรดอีกหนึ่งตำแหน่งขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ช่วยอวยพรให้ผมนะครับ เอ้ยมีของรางวัล Squad Battle ด้วยเพื่อนๆ ลืม เอาอย่างนี้ก็หมายความว่าไง หมายความว่าผมได้ อี เอ็กซ์ พี ไปเอาเบเยรินแน่นอน มันมี อี เอ็กซ์ พี อยู่สามร้อย เอาแจมดีแบบนี้ เบเยรินมาแล้วตั้งแต่ตาแรกเลยเหรอเนี่ยแป้งมาเลย มาเลยเบเยรินไมกาย คาฟูเตรียมย่อย สารนะเตรียมย่อย และเพื่อนๆคนไหนได้มา อย่าเพิ่งเอาไปย่อย เดี๋ยวมาดูฟอร์มกันก่อน ผมมีคู่มือกันใช้งานแน่นอนชีวิตผมทั้งชีวิตเนี่ย เล่นแม่งตั้งแต่แม่งยังหน้าไม่ได้สแกนอะเอางี้ดีกว่า ปีแรกที่มันขึ้นมาเป็นนักเตะชุดใหญ่ปีแรกอะ FIFA สิบสี่ FIFA สิบห้า จนถึงวันเนี้ยโตมาพร้อมๆกับมันเลย จริงๆแล้วอะโอ้นี่เป็นนักเตะที่ผมรักมากขอบคุณจริงๆที่ อี เอ เอาการ์ดแบบที่คิดว่าจะใช้ได้มาสักทีนะครับ ตัวนี้ skill สาม weak ห้า high medium ขาขวานะ weak foot ห้าดาวนะครับ มี Quick First Step กับ Whip Pass ซึ่งเป็น trait ที่ดีมากๆเลยนะ ในการเปิดโค้งเหมือนที่ Harvard มีนะครับ ก็จะเป็นแบ็กสายเติมเลย เกมรับว่างอีกที ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะแจ่มขนาดไหน ติดอย่างเดียวคือตอนนี้ไม่มีรูป dynamic ผมขัดใจมากเลย ไม่มีรูปเท่ๆเลยอะเสียดาย ก็เดี๋ยวมาจัดทีมกันว่าเบลินลงไงอุ้ยมันได้ของรางวัล Squad Battle มาช่วย save ไว้วันสุดท้ายเลยอะอย่างนี้หมายความว่าไง หมายความว่าผมจะสามารถกลับมาใช้กริมาโดได้ด้วย ใช่ไหมกริมาโดแบ็กซ้าย นี่เป็นไง โอ้โห อัปเกรดทั้งแผงบอกเลยแนวรับเหลือซาลิบาคนเดียวแล้วที่ไม่เป็นตัวเดิม สุดยอด แต่กิมาโดที่ทำมาก็คือไม่ต้องทำคาชาลุยแล้วเพราะได้ลิงก์สเปน ตอนแรกเราไม่เรามีชาบี้ไง แล้วเราไม่มีชาบี้แล้วใช่ปะทีเนี้ยเราก็ได้เบลินมาช่วย boost เอ้าทำไมต่อสัญญาแค่นี้ ตัวนี้มันจะอยู่อีกนานมันไม่ได้มันไม่ได้ย่อยหรอกตัวนี้ต่อเก้าเก้าไปเลย นี่ perfect ใส่เข็มสมอไปสวยๆ เติมกันบ้านแตกสาแรกขาดอ่ะ เดี๋ยวกองหลังก็จะโหลดหน่อยนะภาระ เติมกันแหลกสองฝั่ง <laughs> ตัวเล็กคู่เลยด้วย โอเค ส่วนคาฟูนี่การเปลี่ยนสถานะมาเป็นตัวสำรองละ โอเค สบายใจ let's go ลุย FUT Champ Final พร้อม ตาแรก FUT Champ Final อี พี แปดสิบห้า เกมเปิดตัวของเบเยรินและแวงซองกอมปานีนะครับ มาลูกแรก อี พี แปดสิบห้าใครเอ่ยใครเอ่ย เปิดหัว เปิดคิงเปิดหัวให้ เบยลิน let's go โคตรเร็วเลยแม่งเร็วมาก เลี้ยงอย่างกับปีก ดักบอลดีจริงๆเลยนะเนี่ยอวยอีกแล้ว ทำไงดีเนี่ยจะเลิกหยุดอวยนักเตะที่ตัวเองชอบเนี่ย เรื่องอวยนี่ให้ที่หนึ่งเลย นี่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 เดี๋ยวไม่อวยไม่อวยโชว์ก่อนคนเรามันต้องโชว์ผลงานก่อนถึงจะได้รับการยอมรับ นี่ไงมึงไง มึงไงเวอาโดมึงเป็นใครกูไม่รู้จักมึงหรอก อุ้ยอุ้ยเร็วจริงๆโอ้โหเร็วจริงแต่ว่าฝืนไปหน่อยฝืนไปหน่อย เร็วจริงเร็วกว่าคาฟูอีก อ่าดูกิมาโดดิจิ้มบอลอีกแล้วทุกคน แล้วกิมาโดกูไม่ส่งด้วย อุ้ยเชี่ยเอ้ยกิมาโดเกือบได้ลูกแรกในสโมสรแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ เขายิงเก่งด้วยไงประเด็นอ่ะคือยิงเก่งตั้งแต่ชีวิตจริงแล้วเนาะถ้าใครไม่ได้ดูบอลเลเวอร์เนี่ยก็อุ๊ย ชิบหายแล้วโมแต่โม ไม่ เลเวอร์คือกิมาโดกับฟิมปงอาจจะยิงประตูเยอะมากนะครับเมื่อกี้ถ้าเข้าไปก็เกมเปลี่ยนแล้วเนาะสองสองศูนย์ วันนี้กลายเป็นว่าโดนแทนเลยสนุกจัง โอ้โหกิมาโดไอ้กิมาโดนี่เด่นกับเด่นมากเลยนะเนี่ยมันแย่งมันไปกี่รอบแล้วเนี่ยเกมเนี้ย Come on โดนสองหนึ่งจนได้ ไม่สถานการณ์เปลี่ยนไม่ไม่ไม่ โดนยิงเหมือนเดิมเลยลูกไหลๆเข้าเหมือนเดิมเลยอะ งานหยาบแล้วเพื่อนๆนาทีที่สี่สิบสองจากเกมดีๆเหมือนจะสองศูนย์ฉัดกิมาโดไม่ได้กิมาโดคงดัดบอลได้อีกแล้วมะ สถานการณ์เปลี่ยนจริงๆนะเนี่ย อยู่ดีฮาร์ด อยู่ดีอาร์ตบอกกูโกรธแล้วกูเบื่อ ทำไมวะพวกมึงต้องทำอะไรกันแบบนี้วะฮะ ทำไม เออ กูอีกแล้วใช่ไหมที่ต้องแบกเนี่ย ดีๆนะบุกความหวังหน่อยโอเค ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับทำให้เรานี่ ไม่เสียเปรียบจากการจบครึ่งแรกยัดมารายการก่อนฮองรีฝ่าดีอาร์สดีอาร์สเห็นกิมาโดเติมทางด้านซ้ายครับมาสวยมาสวยกิมาโดตัดเข้าหลุยดีอาร์ส โอเดกาดกับตันทีม แบกทีมขึ้นหลัง สวยครับสวยครับเดอะคิง สวยสี่สองสถานการณ์เปลี่ยนผมทำไม่ได้หรอกแต่ผมไม่เคยลองสู้ดูแบบเต็มๆว่าตัวเองได้สูงสุดเท่าไหร่ผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้ปกติผมถ้าได้สักสิบกว่า win ผมก็ไม่อยากเล่นแล้วอะขี้เกียจเหนื่อย กิมาโด โหขาโหดกิมาโดขาโหดอาลุยดิอาร์ต solo goal หน่อยมะ ให้เป็นแฟนลิเวอร์พูลในช่องแชทหน่อย ลิเวอร์พูลทั้งใจ ผมเนี่ยลิเวอร์พูลทั้งใจ
This is a really good
หลุยส์ดิอาซบรรเลงเองนี่ขนาดยังไม่อัพนะเนี่ย
get his shot away. Excellent stuff from him.
ยังไม่อัพนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวได้อัพอีกนะอีกบึ้มบึ้มนะเพื่อนๆมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมอยากเล่นผมลืมไปเลยโรแบร์เปียสการ์ดใหม่นะแล้วก็ไม่แพงมากก็เดี๋ยวซื้อมาเล่นหน่อยละกัน อยากลองดูทีว่ามันจะเป็นยังไง คือเอียนไลท์อ่ะผมซื้อไม่ได้มันแพงเกิน แต่ปีแลสอ่ะซื้อได้ตอนนี้เหลืออยู่ตัวประมาณแสนแปดเองผมจะเอาตัว skill ห้าใช่ตัว skill ห้าจะเป็นรูปหันหน้าไปทางซ้ายเอาตัวนี้แล้วกันโอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะปีแลสไปต่อตาที่สองกันเลยนะครับเกมนี้มีปีแลสเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่งนะผมไปซื้อปีแลสตัว birthday มาเล่นปีกซ้ายแทนหลุยส์ดิอาส ว้าลองปั่นก่อน <laughs> ลองปั่นก่อน ทดสอบ finesse shot ทอง แบงหนึ่งศูนย์พีเมส แบง สองศูนย์ ไม่เอานะมาโดนอะไรแบบนี้เนี่ย งานหยาบอีกแล้วแม่งจี้มาอย่างงี้ครับโดนปาดอีกกู โอ้ come on เหมือนเดิมเลยโหอะไรเนี่ยสองสองแบบอย่างบ้า โดนปาดเหมือนเดิมเลยสองลูกแม่งเอ้ย มีใครแย่งบอลมันได้เลยวะ แม่ปาดอีกแล้วมึงดูดิ ดูมันดิ ปาดเก่ง ปีแลส let's go ลูกแรกในสโมสร yes สุดยอด love ปีแลส มาดิ โอ๊ย มันก็ปาดอีกระวัง อ่าฮ่าฮ่า มึงมาดิขยับโกเหรอหืมไม่ช่วย ไม่ช่วยไม่ช่วย โอ้ย โอ้ยแม่งเลี้ยงบอลบนน้ำไม่หยุดมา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  แย่งบอลแม่งไม่ได้ด้วยผม มันจะบอลบนน้ำใช่ไหมได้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  กูล็อกหลบโกมึงด้วย โอเคไหมอืมอืมโอเคไหมสวยจริงๆ คอ
And the founders losing control of the ball.
หลอกกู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 หลอกมึงเข้าใจปะกูหลอกมึงไง กูหลอกมึงเข้าใจปะเพื่อน กูหลอกอุ้ย จบหกสาม พอไหม ไปต่อตาที่สามลุยกันเลยครับ มาดิ โอเคป๊อปปี้ชาตันเดบรอยเมียแฮมว้าวน่ากลัวตรงเมียแฮมนี่แหละเพื่อนๆโอ้โห เมียแฮมทีวายได้เหรอเนี่ยเอาสู้เขาหน่อยแล้วกันนะเดอะคิง
Teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches.
กิมาโดกับเบียรินเนี่ยพุ่งตรงนะเล่นมาสองตาเนี่ยดีมากเลยดีทั้งคู่เลยอะแล้วได้ feel อะไรใหม่ๆแต่ถามว่าเบียรินจะเก่งกว่าคาฟูไหมก็ต้องบอกว่ายังนะ อุ้ยเชี่ยฝั่งนู้นโหด แต่กิมาโดอะดูดีกว่า ฮาวเวิร์ดอืมดูดีกว่าฮาวเวิร์ดเห็นเลยแต่ผมไม่มีแบ็คโหดพอดีไง แต่ถ้าให้ฝั่งคาฟูอ่ะคือจะให้หาคนได้ดีกว่าคาฟูก็คงยากอะเนาะ แต่แต่ลื่นกว่านะแต่เกมรับอะไม่เท่าเบียดเบียดไม่เข้า โอ้โหฝั่งนู้นแม่งโหดว่ะแม่งสี่นาทีแม่งจะนำผมแล้วเนี่ยดียังไม่โดน มันดิดูมันดิเป็นจัด โอ้โอ้โอ้ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีได้จบทุกรอบ จะโดนเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ยเอาบอลขึ้นมาบ้างสิบเอ็ดนาทีผมไม่ได้เลี้ยงบอลเกินครึ่งครึ่งสนามฝั่งนู้นมาเลยครับอึดอัดมาก
Pires, a player of real quality, Stuart. What do you expect to see from him?
อ่าไม่ขยับโกเร็วมาก
Thierry Henry.
มาดิ อึดอัดมากแม่งโหดมากเลยฝั่งนู้นอะ แม่งกดผมอยู่นานมากอะ เออนำสักที มึงมาดิ กูมีหมัดน็อกไงเพื่อนกูมีหมัดน็อกไงเพื่อนมีของหนักไง มึงมาดิ ส่ง ว่าแล้ว อ่า ไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ยโดนจนได้นิดนึงเข้าไม่ถึงมันนะคือถ้าเราแบบใจเย็นๆประมาณเนี้ยเราก็เล่นได้เว้ยแบบเล่นแล้วสนุกกลายเป็นว่ามันมันไปเลยเพราะเกมมันตึงมือดีแต่ถ้าแบบ หัวร้อนนะมันจะเป็นอีกโลกหนึ่งเลยเว้ยมันจะไม่หนุกเลยอ่ะ มันจะเล่นแบบฉุนเลยอ่ะโหมดเนี้ย โหมดนี้นี่ยิ่งกว่า ที ไอ Final อีกใครดูเล่นเอจะเข้าใจโหมดเชนนี่เหมือน ที ไอ เลย กูหลอกมึงไงเพื่อนกูหลอกมึงแล้วก็หลอกมึงอีกกับเพื่อนโอเคตอนนี้เก็บมาได้สาม win แล้วเดี๋ยวขอไปรับแพ็คก็เปิดหน่อยละกันเพราะมันจะผ่าน quest พวก Daily Play ด้วยนะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะเดี๋ยวไปเล่นต่อนะเพื่อนๆโอเคในไลฟ์ตรงนี้นะครับอ่ะ champion bonus ถึง win ที่สิบห้าแล้วก็เล่นครบถึงเกมที่ยี่สิบห้าด้วยนะครับเพื่อนๆนะสวยงามแปดสิบห้าคูณสอง แปดสิบคูณสิบ Daily Play เหมือนเดิมนะครับเล่นวันละสามเกมนะเนี่ยพอดีเลยแปดสิบคูณห้า แปดสิบเอ็ดคูณสอง แปดสิบสามคูณสองอีกด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ weekly objective นะครับผ่านแล้ว เอ็กซ์ พี อีกแปดร้อยเลยนะ daily objective ตรงนี้อีกด้วยนะครับน่าทำให้ผมเพิ่มเลเวลได้อยู่นะมาแตะเลเวลสิบเอ็ดได้ได้แปดสิบสามคูณสามอีกอันหนึ่งด้วยนะครับเป้าหมายต่อไปในการเก็บของเราเนี่ยก็จะต้องมาเนี่ยให้ถึงเวลสิบห้าแต่ว่าระหว่างที่เราเอาเบียรินลงตัวจริงอ่ะไม่แน่ใจว่าเราทำ quest ด้วยหรือเปล่านี่จริงด้วย เอาเบียริน assist สามลูกแล้วก็เสียห้ามเกินสองประตูเดี๋ยวจะได้ อี เอ็กซ์ พี อีกห้าร้อยอู้ ถ้าไป assist แล้วก็เสียห้ามเกินสองประตูเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี อีกพันหนึ่งเลยเนี่ยมันก็จะมาช่วยให้เรา boost level ต่อได้ดีจริงๆนะครับก็ดีเลยดีเลยดีเลยเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายประมาณนี้นะสำหรับการได้เบียรินมาอย่าเพิ่งเอาไปย่อยนะเอาไปทำ quest ด้วยแปดสิบคูณห้าเปิดเลย ไอเอ่ยนะครับ คือพอเราได้กิมาโดแบบเนี้ยผมก็ไม่ทำแล้วนะซากิน่านะครับแล้วเราก็จะเก็บการ์ดเก็บเงินอย่างเดียวอืมใช่แล้วเราก็ loop หาตัวใหม่ๆ อ่าใช่เกมไทม์ไลน์แล้วก็จะเป็นประมาณนี้หรือจะไปซัดฮีโร่อีกอันนี้ก็ได้มันทำได้ตั้งสามรอบนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเล่นทำ quest ทำภารกิจของเราไปก่อนจริงๆจะต้องมีของรางวัลจากโหมดครับอีกซึ่งเรายังไม่ได้เล่นสักตาเลยนะครับ นะไปต่อแปดสิบสามคูณสอง แคเมรูนประตูน่าจะเป็นโอแน่ๆนะครับ แปดสิบห้าหรือว่าเราควรขั้นไปเล่นโหมดครับบ้างไหมอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจะซีมบอกผมทีดิหรือว่าเล่น FUT Champ ต่อไปก่อนคือต้องเล่นทั้งสองอย่างนะ แต่ว่า FUT Champ เหมือนจะมีเวลาให้ผมเล่นพรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่งอะ ไม่รู้ทันป่ะ ได้ใครเอ่ยเนี่ยเกโยโร่เหรอ เอ้าไม่ใช่เออใช่ด้วย นี่โคเคเรสไม่ใช่เกโยโร่กูกูเคเรส อ่าเอาไปก่อนแปดสิบเจ็ด แปดสามคูณสาม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ What วันนี้คือวันอะไรเนี่ย ตกใจ <laughs> ฮูโก้ซานเชส let's go ตัวนี้จะเป็นตัว skill ห้าเนี่ย Power Shot Rapid Flair First Touch Dead Ball Power Header Aerial นะครับไม่น่าแพงมากนะแต่ตกใจดี <laughs> ขาวๆมาสามแสนกว่า <laughs> ตัวนี้น่าจะดีแล้วแหละแต่น่าจะเรามี The King แล้วไงมันต้องเล่นกองหน้า <laughs> สามแสนกว่าสามแสนกว่า ตกใจขาวๆวิ่ง <laughs> ครับห้าวันเหรอจริงจริงแต่ไม่ตอนแรกนึกว่าหลายล้านแต่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้จี๊ดมากไม่ได้จี๊ดมากแต่ก็ถือว่าดีครับ แปดสิบห้าคูณสองอันสุดท้าย อันนี้ไม่มีอะไรนะโอเคไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆอู้อู้อู้
Player Stuart Robson. And what we have coming up
โอเคแล้วนี่ก็ทีนี้ผมเจอนะ ไป
coverage of the Marisawa starts alongside Nicolo Barella in the centre of midfield. And up front, Gianfranco Zola plays. Brief moment here, Derek.
หนึ่งศูนย์นะครับอองรี
Grimaldo. Sending it back.
ไปสองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์ครับ เดอะคิงพอแล้วครับ แบงโอเคครับเพื่อนๆและตอนนี้ผมก็ได้เล่นไปสิบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจาก อี พี ที่แล้วที่เราเล่นไปสองเกมเนาะเท่ากับว่าวันนี้ผมเล่นไปแปดเกมชนะห้าแพ้สามนะครับก็จะรวมกับสอง win ที่มีตอนต้นเนาะวันนี้ถือว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับแฮก Hero Encore ดีจริงๆนะครับช่วยให้เราได้เสริมทีมกันครั้งใหญ่นะครับสอง อี พี หลังสุดสองตัวนี้เลยนะเป้งๆนะตัวสองล้านทั้งคู่เลยแล้วองรีใน อี พี ก่อนก็คือช่วงสิบ อี พี หลังสุดตั้งแต่ อี พี แปดสิบเป็นต้นมาตอนนี้คือแปดสิบห้าใช่ปะถือว่าออกดีมากๆเลยนะทีมไปอย่างก้าวกระโดดตอนนี้ผมก็ มีเงินอยู่ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะสำหรับเดแคนไรท์ก็เหมือนที่บอกว่าในช่วง อี พี ที่แล้วเลยนะครับก็ยังคงจะเก็บต่อไปแน่นอนนะครับคิดว่าคาดหวังว่าจะราคาไม่ดีขึ้นไปอีกเยอะนะโดยรวมวันนี้ที่ได้เอากิมาโดกับเบรินไปเล่นชอบมากดีทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเบเยรินนะผมอาจจะรู้สึกว่าเกมรับมันไม่เอาอะไรเลยอะครับไม่ค่อยเห็นมันแย่งบอลเลยก็โดยรวมก็คือยังห่างกับคาฟูพอสมควรเลยแต่ก็เป็นสไตล์ตามตามอารมณ์ของการฟรีเนาะเพื่อนๆแต่ว่าเล่นสนุกมากเร็วมากนะครับผมก็คงจะใช้ต่อไปนะด้วยความที่ผมชอบนะครับส่วนกีมาโดอันนี้ดีเซอร์ไพรส์เลยนะครับวันนี้ได้เล่นแบบเต็มๆเนี่ยรู้เลยว่าการมันดีนะครับเพื่อนๆตอนเนี้ยคือจิ้มบอลดีมากแต่ก็ตัวเล็กนิดนึงนะแต่ว่าขึ้นเกมรุกไปก็ค่อนข้างดีส่งทะลุช่องตึงมากเพราะมีส่งทะลุช่องทองคือสอง trait เนี้ยดีมากๆเลยสำหรับตำแหน่งแบ็คนะเพื่อนๆถ้าใครมีนักเตะทีมชาติสเปนนิดนึงหรือจะเอาเบียรินมาลิงก์เป็นจับคู่กันเป็น pair ซ้ายขวาแบบนี้ก็ค่อนข้างดีเพื่อนๆเก็บเวลได้เบียรินมาแล้วก็ไป unlock กิมาโดมาถูกแล้วก็ใส่ไอคอนไปสักนิดสักหน่อยเดี๋ยวก็ boost เต็มแน่นอนหรือจะไปทำพวกวัยรุ่นเลเวอร์ฟอร์รันเวิร์ดโกมองโอเพนด้าอะไรเงี้ยพวกทีมบุนเดสเนี่ยมันพอไปได้เพื่อนๆก็ลองไปจัดกันดูเนาะทั้งรายการเซสตรองต่อเนื่องนะครับอีกหนึ่ง อี พี ยังอยู่จะน่าจะใช้ไปเรื่อยๆยังไม่มีแผนว่าทำใครชูอาร์เมนี่มาเกเล่น่าจะข้ามไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำทีมกันต่อแล้วกันใน อี พี หน้าซึ่ง อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาสานต่อสิบ win ที่เหลือเนาะแล้วก็เดี๋ยว อีก อี พี หนึ่งเราค่อยไปเล่นโหมดครับแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิปวันนี้นะอย่าลืมไปทำแพ็ค Encore Hero กันดูเนาะทำได้ทั้งสามรอบผมเปิดไปแค่รอบเดียวก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเออปีแลสปีแลสวันนี้เล่นไปหกเกมสองประตูสามแอสซิสต์เล่นได้แต่ก็ยังสู้เอเป้สู้ ดี อาร์ ที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าใครได้มาผมว่าเล่นค่อนข้างสนุกเลยนะครับมี skill แล้วก็ผมยังไม่ได้ลองประสิทธิภาพอะไรด้วยความที่เกมมันค่อนข้างตึงเดี๋ยวไว้ก็ยังไม่ขายหรอกเพราะว่ายังไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ทำอะไรเหมือนกันเหมือนเบนไว้ที่ผมซื้อมาเนี่ยแหละตอนนี้ไม่ได้มีแผนจะซื้อใครเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็มารอดูกันอีกทีว่าเดี๋ยวจะมี เอส บี ซี อะไรมาอีกที่มันจะเหมาะสมกับทีมเรายังไงถ้าเออชอบกันยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้สึ่งทีนะครับเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจสำคัญมากๆเลยในการทำช่องต่อไปหรือว่าช่วยกันมากดส่งกด sub กันหน่อยถ้าใครมาดูประจำอาจจะลืมกดกันไปก็ช่วยกดให้ผมหน่อยนะตอนนี้ก็ใกล้ สองหมื่น sub และอยากไปถึงเร็วๆยังไงก็ฝากด้วยนะเพื่อนๆขอขอบคุณล่วงหน้าไว้นะที่นี้เลยเดี๋ยวเจออีกทีใน อี พี หน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ